หน่วยที่ 2 การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงิน และการแสดงบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินในงบการเงิน จัดทำโดยครูสาพงษ์ จันศิริ ครูแผนกวิชาการบัญชี สาระการเรียนรู้ 1 ความหมาย และประเภทของตั๋วเงินทางบัญชี 2 การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงิน 3 สมุดทะเบียนเกี่ยวกับตั๋วเงิน 4 การแสดงบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินในงบการเงิน ความหมายและประเภทของตั๋วเงินทางบัญชี ตั๋วเงินทางบัญชีหมายถึงเอกสารหลักฐาน ที่แสดงถึงการเป็นหนี้ระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ในวงการธุรกิจทั่วไปเช่นธนาคารบริษัทหรือห้างร้านทั่วไป จะใช้ตั๋วเงินเพื่อชำระหนี้เมื่อมีการซื้อขายสินค้าหรือบริการหรือสินทรัพย์อื่นเป็นเงินเชื่อการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน หรือธนาคารและยังใช้ในการซื้อขายระหว่างประเทศ ตลอดจนการขอผัดผ่อนการชำระหนี้ที่ถึงกำหนดชำระด้วย ในทางบัญชีตั๋วเงินหมายถึงเฉพาะตั๋วแลกเงิน และตั๋วสัญญาใช้เงินเท่านั้น ส่วนเช็คจะเกี่ยวข้องกับการบันทึกบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทกระแสรายวัน ตั๋วเงินทางบัญชีแบ่งเป็น 2 ชนิดคือ 1 ตั๋วเงินชนิดมีดอกเบี้ย Interest Bearing Note เป็นตั๋วเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยระบุไว้ในตั๋วเมื่อครบกำหนดใช้เงินจะได้รับหรือจ่ายเงินตามจำนวนเงินที่ระบุไว้หน้าตั๋ว Face Value บวกดอกเบี้ยในอัตราที่กำหนดตามอายุของตั๋วเงิน 2 ตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย Non-Interest Bearing Note เป็นตั๋วเงินที่ไม่ระบุอัตราดอกเบี้ยไว้ในตั๋วเมื่อครบกำหนดใช้เงินจะได้รับหรือจ่ายเงินตามจำนวนเงิน ที่ได้ระบุไว้หน้าตั๋วเท่านั้น ประเภทของตั๋วเงินทางบัญชี ตั๋วเงินทางบัญชีแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ 1 ตั๋วเงินจ่าย Note Payable 2 ตั๋วเงินรับ Note Receivable 1. ตั๋วเงินจ่าย ตั๋วเงินจ่ายหมายถึงตั๋วแลกเงิน ที่กิจการเป็นผู้รับรอง หรือตั๋วสัญญาใช้เงิน ที่กิจการเป็นผู้ออก เพื่อชำระค่าสินค้าบริการหรือชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้โดยที่กิจการจะต้องจ่ายเงินตามตั๋วเมื่อถึงวันครบกำหนดตั๋วเงินจ่ายนี้ถือเป็นหนี้สินหมุนเวียนของกิจการแบ่งออกได้ 3 ประเภทคือ 1. ตั๋วเงินจ่ายทางการค้าคือตั๋วเงินที่ออกให้เพื่อชำระหนี้ค่าซื้อสินค้าหรือบริการ 2. ตั๋วเงินจ่ายธนาคารคือตั๋วเงินที่ออกให้ธนาคารเพื่อเป็นหลักฐานในการกู้ยืมเงิน 3. ตั๋วเงินจ่ายอื่นๆคือตั๋วเงินที่ออกให้เจ้าหนี้ เพื่อเป็นหลักฐานในการกู้ยืมเงินหรือชำระหนี้อื่นๆ 2. ตั๋วเงินรับตั๋วเงินรับหมายถึงตราสารทางกฎหมายที่แสดงสิทธิ์ที่จะได้รับชำระเงิน ตามจำนวนเวลาและสถานที่ที่ระบุไว้ในตั๋วแบ่งได้เป็น2ประเภทคือ 1. ตั๋วเงินรับการค้าคือตั๋วเงินรับที่ได้จากการขายสินค้าหรือบริการของกิจการ 2. ตั๋วเงินรับอื่นๆคือตั๋วเงินรับที่ได้จากการขายที่ดินอาคารและอุปกรณ์และการให้พนักงานหรือบริษัทในเครือกู้ยืมเงิน บันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินจะมีวิธีการบันทึกทางด้านตั๋วเงินรับและตั๋วเงินจ่ายโดยแบ่งเป็น2ด้านคือ 1. การบันทึกบัญชีทางด้านผู้จ่ายเงินหรือด้านลูกหนี้ในกรณีลูกหนี้ออกตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้การบันทึกบัญชีจะต้องบันทึกในวันที่ออกตั๋วและวันครบกำหนดชำระเงินแต่ในกรณีลูกหนี้ได้รับรองการจ่ายเงินในตั๋วแลกเงินที่เจ้าหนี้เป็นผู้สั่งจ่ายการบันทึกบัญชีจะต้องบันทึกในวันรับรองตั๋วและวันครบกำหนดชำระเงินตั๋วเงินที่กิจการออกหรือรับรองดังกล่าวข้างต้นนี้เรียกว่าตั๋วเงินจ่าย การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินจ่ายจะบันทึกแยกเป็นกรณีต่างๆดังนี้ 1. การออกตั๋วเงินจ่ายเมื่อกิจการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อบันทึกบัญชีโดยเดบิตซื้อสินค้าภาษีซื้อเครดิตตั๋วเงินจ่าย 2. การออกตั๋วเงินจ่ายเพื่อชำระหนี้ให้เจ้าหนี้บันทึกบัญชีโดยเดบิตเจ้าหนี้เครดิตตั๋วเงินจ่าย 3. การออกตั๋วเงินจ่ายเพื่อซื้อสินทรัพย์บันทึกบัญชีโดยเดบิตสินทรัพย์ภาษีซื้อเครดิตตั๋วเงินจ่าย 4. การออกตั๋วเงินจ่ายฉบับใหม่แทนตั๋วเงินจ่ายฉบับเดิม ที่ครบกำหนดเมื่อจ่ายเงินสดชำระดอกเบี้ยตั๋วเงินจ่ายฉบับเดิมบันทึกบัญชีโดยเดบิตดอกเบี้ยจ่ายเครดิตเงินสดเมื่อออกตั๋วเงินฉบับใหม่แทนฉบับเดิมที่ครบกำหนดบันทึกบัญชีโดยเดบิตตั๋วเงินจ่าย ฉบับเดิมเครดิตตั๋วเงินจ่าย ฉบับใหม่ 5. การออกตั๋วเงินจ่ายฉบับใหม่ มีมูลค่าตั๋วบางส่วนและส่วนที่เหลือชำระเป็นเงินสดบันทึกบัญชีโดยเดบิตตั๋วเงินจ่าย ฉบับเดิมดอกเบี้ยจ่ายเป็นดอกเบี้ยตั๋วฉบับเดิมเครดิตตั๋วเงินจ่าย ฉบับใหม่เงินสดเป็นจำนวนเงินที่จ่ายดอกเบี้ยตั๋วซึ่งกรณีนี้กิจการไม่สามารถชำระหนี้ได้ทั้งหมด จึงขอผ่อนผันเจ้าหนี้เพื่อชำระหนี้บางส่วนพร้อมดอกเบี้ยส่วนที่เหลือขอออกตั๋วเงินฉบับใหม่ ให้กับเจ้าหนี้แทนฉบับเดิม 6. การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการชำระเงินตามตั๋วเงินจ่ายเมื่อตั๋วเงินครบกำหนดกรณีเป็นตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ยบันทึกบัญชีโดยเดบิตตั๋วเงินจ่ายเครดิต เงินสด กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดมีดอกเบี้ยบันทึกบัญชีโดยเดบิตตั๋วเงินจ่ายดอกเบี้ยจ่ายเครดิต เงินสด ตัวอย่าง 2.1 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน นายประกอบได้ซื้อสินค้าจากนายประกิตจำนวน 10,000 บาท โดยออกตั๋วสัญญาใช้เงินชำระค่าสินค้าให้นายประกิตในวันเดียวกันนี้ ตั๋วมีกำหนด 2 เดือนดอกเบี้ย 15% ต่อปีเมื่อถึงวันครบกำหนดชำระเงินนายประกอบได้ชำระเงินให้นายประกิตเรียบร้อยแล้ว การบันทึกบัญชีทางด้านนายประกอบจะเป็นดังนี้วันออกตั๋วบันทึกบัญชี โดยเดบิตซื้อสินค้าเครดิตตั๋วเงินจ่าย วันครบกำหนดชำระเงินบันทึกบัญชีโดยเดบิตตั๋วเงินจ่ายดอกเบี้ยจ่ายเครดิตเงินสดหรือเงินฝากธนาคาร กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ยตัวอย่าง 2.2 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน นายประพันธ์ได้ซื้อสินค้าจากนายประเวศจำนวน 10,000 บาท โดยออกตั๋วสัญญาใช้เงินชำระค่าสินค้าให้นายประเวศในวันเดียวกันนี้ ตั๋วมีกำหนด 2 เดือนเมื่อถึงวันครบกำหนดชำระเงินนายประพันธ์ได้ชำระเงินให้นายประเวศเรียบร้อยแล้ว การบันทึกบัญชีทางด้านนายประพันธ์จะเป็นดังนี้วันออกตั๋วบันทึกบัญชี โดยเดบิต ซื้อสินค้า 10,000 เครดิตตั๋วเงินจ่าย 10,000 วันครบกำหนดชำระเงินบันทึกบัญชีโดยเดบิตตั๋วเงินจ่าย 10,000 เครดิตเงินสดหรือเงินฝากธนาคาร 10,000 ในกรณีที่กิจการจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มตัวอย่าง 2.3 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน นายประกอบได้ซื้อสินค้าจากนายประกิตจำนวน 10,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% โดยออกตั๋วสัญญาใช้เงินชำระค่าสินค้า ให้นายประกิตในวันเดียวกันนี้ตั๋วมีกำหนด 2 เดือนดอกเบี้ย 15% ต่อปีเมื่อถึงวันครบกำหนดชำระเงินนายประกอบได้ชำระเงินให้นายประกิตเรียบร้อยแล้ว การบันทึกบัญชีทางด้านนายประกอบจะเป็นดังนี้วันออกตั๋วบันทึกบัญชี โดยเดบิตซื้อสินค้า 10,000 ภาษีซื้อ 700 เครดิตตั๋วเงินจ่าย 10,700 วันครบกำหนดชำระบันทึกบัญชี โดยเดบิตตั๋วเงินจ่าย 10,700 ดอกเบี้ยจ่าย 267.50 เครดิตเงินสด หรือเงินฝากธนาคาร 1967.50 2. การบันทึกบัญชีทางด้านผู้รับเงิน หรือเจ้าหนี้ในกรณีเจ้าหนี้ได้รับตั๋วสัญญาใช้เงิน จากการชำระหนี้ของลูกหนี้การบันทึกบัญชีจะบันทึกในวันที่ได้รับตั๋วและวันครบกำหนดรับเงิน และในกรณีเจ้าหนี้ได้รับตั๋วแลกเงินที่ลูกหนี้เซ็นชื่อรับรองการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว การบันทึกบัญชีจะบันทึกในวันที่ได้รับตั๋วและวันครบกำหนดรับเงินเช่นเดียวกันตั๋วเงิน ที่กิจการได้รับมาจากการชำระหนี้ดังกล่าวข้างต้นนี้เรียกว่า ตั๋วเงินรับ การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินรับจะบันทึกแยกเป็นกรณีต่างๆ ดังนี้ 1. การรับตั๋วเงินรับจากการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อบันทึกบัญชี โดยเดบิตตั๋วเงินรับเครดิตขายสินค้าภาษีขาย 2. การรับตั๋วเงินรับจากการรับชำระหนี้ของลูกหนี้บันทึกบัญชี โดยเดบิตตั๋วเงินรับเครดิต ลูกหนี้ 3. การรับตั๋วเงินรับจากการขายสินทรัพย์บันทึกบัญชี โดยเดบิตตั๋วเงินรับค่าเสื่อมราคาสะสม ถ้ามีเครดิตสินทรัพย์ภาษีขาย 4. การรับตั๋วเงินรับจากการให้บุคคลภายนอกพนักงานลูกจ้างกู้ยืมบันทึกบัญชี โดยเดบิตตั๋วเงินรับเครดิต เงินสด 5. การรับตั๋วเงินรับฉบับใหม่แทนตั๋วเงินรับฉบับเดิม ที่ครบกำหนดเมื่อรับเงินสด เป็นค่าดอกเบี้ยของตั๋วเงินรับฉบับเดิมบันทึกบัญชี โดยเดบิตเงินสดเครดิตดอกเบี้ยรับเมื่อรับตั๋วเงินฉบับใหม่แทนตั๋วเงินฉบับเดิมเดบิตตั๋วเงินรับฉบับใหม่เครดิตตั๋วเงินรับฉบับเดิม 6. การรับตั๋วเงินรับฉบับใหม่ มีมูลค่าตั๋วบางส่วน และส่วนที่เหลือรับชำระเป็นเงินสดบันทึกบัญชี โดยเดบิตเงินสด เท่ากับจำนวนเงินที่รับบวกดอกเบี้ยตั๋วเงินรับ ฉบับใหม่เครดิตตั๋วเงินรับ ฉบับเดิมดอกเบี้ยรับ ซึ่งเป็นดอกเบี้ยของตั๋วเงินรับฉบับเดิม 7. การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการรับเงินตามตั๋วเงินรับเมื่อตั๋วเงินครบกำหนดกรณีเป็นตั๋วเงินชนิด มีดอกเบี้ยบันทึกบัญชี โดยเดบิตเงินสดเครดิตตั๋วเงินรับดอกเบี้ยรับ กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ยบันทึกบัญชี โดยเดบิตเงินสดเครดิตตั๋วเงินรับ กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดมีดอกเบี้ยตัวอย่าง 2.4 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน นายประกิตได้ขายสินค้าให้นายประกอบจำนวน 10,000 บาท โดยได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินเป็นค่าสินค้าในวันเดียวกันนี้ตั๋วมีกำหนด 2 เดือนดอกเบี้ย 15% ต่อปีเมื่อถึงวันครบกำหนดนายประกิตได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว การบันทึกบัญชีทางด้านนายประกิตจะเป็นดังนี้วันที่ได้รับตั๋ว บันทึกบัญชีโดยเดบิตตั๋วเงินรับ 10,000 เครดิตขายสินค้า 10,000 วันครบกำหนดรับเงินบันทึกบัญชี โดยเดบิตเงินสดหรือธนาคาร 1250 เครดิตตั๋วเงินรับ 10,000 ดอกเบี้ยรับ 250 กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ยตัวอย่าง 2.5 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน นายประเวศได้ขายสินค้าให้นายประพันธ์จำนวน 10,000 บาท โดยได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินเป็นค่าสินค้าในวันเดียวกันนี้ ตั๋วมีกำหนด 2 เดือนเมื่อถึงวันครบกำหนดนายประเวศได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว การบันทึกบัญชีทางด้านนายประเวศจะเป็นดังนี้วันที่ได้รับตั๋วบันทึกบัญชี โดยเดบิตตั๋วเงินรับ 10,000 เครดิตขายสินค้า 10,000 วันครบกำหนดรับเงินบันทึกบัญชี โดยเดบิตเงินสดหรือธนาคาร 10,000 เครดิตตั๋วเงินรับ 10,000 ในกรณีที่กิจการจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มตัวอย่าง 2.6 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน นายประกิตได้ขายสินค้า ให้นายประกิตจำนวน 10,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% โดยได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินเป็นค่าสินค้าในวันเดียวกันนี้ตั๋วมีกำหนด 2 เดือนดอกเบี้ย 15% ต่อปีเมื่อถึงวันคอนบอกำหนดนายประกิตได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว การบันทึกบัญชีทางด้านนายประกิตจะเป็นดังนี้วันที่ได้รับตั๋วบันทึกบัญชีโดยเดบิตตั๋วเงินรับ 10,700 เครดิตขายสินค้า 10,000 ภาษีขาย 700 วันครบกำหนดรับเงินบันทึกบัญชี โดยเดบิตเงินสดหรือธนาคาร 1967.50 เครดิตตั๋วเงินรับ 10,700 ดอกเบี้ยรับ 267.50 สมุดบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินในกรณีกิจการมีรายการค้าที่เกี่ยวข้องกับตั๋วเงินเป็นประจำและมีเป็นจำนวนมากเพื่อความสะดวกในการบันทึกบัญชีและการคุมยอดตั๋วเงินกิจการจึงควรแยกบันทึกบัญชีคือใช้สมุดทะเบียนตั๋วเงินรับสำหรับบันทึกรายการรับชำระหนี้จากลูกหนี้ด้วยตั๋วเงินและใช้สมุดทะเบียนตั๋วหญิงจวนจินาดย่านสำหรับบันทึกรายการจ่ายชำระหนี้สินให้เจ้าหนี้ด้วยตั๋วเงินพอถึงวันสิ้นเดือนกิจการจึงรวมยอดผ่านรายการเป็นบัญชีแยกประเภทตั๋วเงินรับและตั๋วเงินจ่ายเพียงครั้งเดียว ตัวอย่างสมุดทะเบียนตั๋วเงินรับและตั๋วเงินจ่ายในวันที่กิจการได้รับตั๋วเงิน จากการชำระหนี้ของลูกหนี้กิจการจะบันทึกรายการในสมุดทะเบียนตั๋วเงินรับและผ่านรายการไปยังสมุดบัญชีแยกประเภทลูกหนี้รายตัวในวันสิ้นเดือนกิจการจะรวมยอดในช่องจำนวนเงินและผ่านรายการไปเดบิตบัญชีตั๋วเงินรับเครดิตบัญชีคุมยอดลูกหนี้ในสมุดบัญชีแยกประเภททั่วไป ในวันที่กิจการออกตั๋วเงินเพื่อชำระหนี้ให้เจ้าหนี้กิจการจะบันทึกรายการในสมุดทะเบียนตั๋วเงินจ่ายและผ่านรายการไปยังสมุดบัญชีแยกประเภทเจ้าหนี้รายตัวในวันสิ้นเดือนกิจการจะรวมยอดในช่องจำนวนเงินและผ่านรายการไปเดบิตบัญชีคุมยอดเจ้าหนี้เครดิตบัญชีตั๋วเงินจ่ายในสมุดบัญชีแยกประเภททั่วไป การแสดงบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินในงบการเงินตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่าตั๋วเงินในทางบัญชีแบ่งออกเป็น2ประเภทคือตั๋วเงินรับและตั๋วเงินจ่ายตั๋วเงินรับถือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนแสดงภายใต้หัวข้อลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่น ตั๋วเงินจ่ายถือเป็นหนี้สินหมุนเวียนแสดงภายใต้หัวข้อเจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้อื่น ตัวอย่าง 2.7 ต่อไปนี้เป็นรายการบางส่วนรวมทั้งตั๋วเงินของกิจการแห่งหนึ่งณวันที่ 31 ธันวาคม ให้ทำแสดงรายการเกี่ยวกับตั๋วเงินในงบแสดงฐานะการเงิน ซึ่งในงบแสดงฐานะการเงินตั๋วเงินรับถือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนแสดงภายใต้หัวข้อลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่นส่วนตั๋วเงินจ่ายถือเป็นหนี้สินหมุนเวียนแสดงภายใต้หัวข้อเจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้อื่นดังแสดงไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงินครับ